อันนี้อยากให้เช่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ตีให้หน่อยได้ไหมคะ
ควรจะประมาณเท่าไหร่ดีที่ความคิดในใจ
<laughs> ไม่มีอ่ะ
นะครับอันนี้เป็นของแฟน
ใช่แฟนเขา
อ๋อแต่คุณอาก็ทราบว่าคอหักนี้ใช่ไหมครับอ๋อ ไม่ได้เป็นคนซ่อมเองใช่ไหมครับ
ไม่ได้ต้อง
คือมาดั้งเดิมก็เป็นอย่างนี้เลยคุณอาทราบไหมว่าผมมีกุมารเยอะหลายองค์เพราะ
แฟนอ่ะแฟนเขา
แฟนเขาบอกใช่ไหม
เขาเป็นคนชอบสะสมพวกนี้
เหรอ
อ่า
อ๋อแสดงว่าแฟนก็ให้คุณอาเนี่ยเดินทางมาที่นี่ใช่ไหมครับอ่าฮะ ถ้าตัวเลขในใจอย่างนี้เราต้องปรึกษาคุณอาผู้ชายไหม ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ตัดสินใจได้เลย ถ้าสมมติว่าตัวเลขประมาณแบบ แสนบวกลบอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
น่าจะได้
นะเอาแบบว่าสัก จริงๆแล้วถ้าเกิดเราซื้อตามสภาพจริงๆอะผมว่ามันก็คงจะย่อลงมาแต่ว่าอันนี้ผมเหมือนกับผมชอบไง ผมซื้อแล้วผมก็เนี่ยตรงนี้ก็รวมๆอย่างเงี้ย ให้เขามา รวมพลังกัน ขอส่องหน่อยปุนส่องซิ จริงๆเขาจะมีชื่อนะแต่วันนี้
ใช่ใช่แฟนเขาตั้งชื่อให้
เราต้องไปตั้งชื่อใหม่ ใช่ อันนี้จริงๆที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะเขาตกหรือว่ามันปุนเห็นมันกระเทาะไปหมดเลยมั้ยเนี่ยแหว่งตกเลยล้ม ล้มแล้วก็ตกเนี่ยมันก็เลยแตกหมดเลยเนี่ย คอหักเหมือนไหมอันนี้เหมือนไหม ไอ้ตัวเหมือนไหมอ่ะส่องดูดิ ดูดิตั้งชื่อหน่อยดิโอเคมาปุนเห็นชาติแดงๆไหมแตกไหม แตกไหม มาเอาละ นี่บ่งไปเลยมานี่เป็นโพรงเลย
ไม่เขาส่งมา
ใช่ คุณอาผมขออนุญาตผมซื้อ100,000นะตรงๆเลยนะครับนะครับมาแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้นะครับเนาะเอาคุณอาแถมสร้อยด้วย อันนี้สร้อยน้องเขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นผมขอนะ ผมให้เขาไว้เดี๋ยวผมไปลอยให้เขาใหม่เอาสั้นๆได้ครับมา ปกติเราไหว้แบบเขาเรียกอะไรเอาขนมให้เขาทานไหมก็มีที่บ้านใช่ไหม
น้ำแดงใช่
แล้วยังมี เหมือนกับ มีตนอื่นด้วยไหมอยู่กับที่บ้าน
มีหลายตนอยู่แต่แฟนก็เป็นคนเลี้ยงเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่
มี เหรอ เหรอ เหมือนกับเขาบอกให้เอ้ย มาหา
ขอรายละเอียดอาคารสองด้วยค่ะ
เจ้าพอตตี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม โอเคโอเค ได้ ไม่หักก็ดีไม่หักได้ราคาผมเช่าแพงแต่ว่าหักก็ไม่เป็นไรผมถือว่าผมรักของผมอะผมชอบ เดี๋ยวเงินสดไปนะครับ100,000นะครับ ขอบพระคุณนะครับได้เลย กุมาร คอหัก นี่คอหักเก่าเลยเห็นไหม กึกเลยอ่ะ100,000ถ้าไม่หักนี่อันนี้ได้ราคาสูงนะ อันนี้เป็นรุ่นแรกลูกเขาเรียกทรงมาไทย ถ้าเป็นรุ่นสองจะเป็นกลีอยู่ตรงนี้ อันนั้นรุ่นสองแต่ปุนดูตูดเหมือนกันเห็นไหมปาไม่ต้องส่องนะเพราะว่าเราจำความเก่าได้เราจำตรงนี้ได้ เข้าใจไหมแล้วส่องแล้วเหมือนกันไหมส่องนี้เหมือนกันไหม เหมือนไหมเป็นใยๆเลยเห็นไหมเขาทาด้วยชาติ ปุน
แดงๆที่เรามี
ถูกต้องนี่แหละเนี่ยปุนดูไอ้เม็ดที่ปุดๆตรงนี้ ส่องดูดิมันจะรู้เลย100,000คอหักถ้าไม่หักผมซื้อแพง